น้องพลอย Channal
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
10 เปอร์
วันนี้เรามาเล่นปืนฉีดน้ำกันนะคะป๊าเอ็มกับน้องพลอยนะคะอ้าวน้องพลอยเรามาเล่นกันเลยค่ะน้องพลอยฉีดสิเอาเร็ว เอาพลอยฉีดสิลูกเร็ว เอาพลอยฉีดสิเร็ว น้องพลอยฉีดแล้วน้องพลอยฉีดแล้ว เอาน้องพลอยฉีดเร็วน้องพลอยฉีดเร็ว เอาป๋าหายเอาป๋าหายนะคะป๋าหายน้องพลอยหาป๋าอย่าเลยเอาฉีดฉีดน้องพลอยฉีดเร็ว น้องพลอยฉีดเร็ว เอาฉีดเลยนั่นแหละลูก เอาพลอยฉีดเร็วเร็ว เอาพลอยฉีดเร็วพลอยฉีดเลยพลอยฉีดป๋าเลยลูก เปียกนะคะเปียกวันนี้คลิปเปียกนะคะ ป๋าหลบป๋าหลบเอาป๋าแอบ เอาน้องพลอยฉีดเลยน้องพลอย ป๋าก็ไม่ยอมนะคะป๋าก็ฉีดใหญ่เลยน้องพลอยฉีดไม่ทันแล้ว น้องพลอยไม่ทันนะ โดนป๋าไล่แล้วโดนป๋าไล่แล้วน้องพลอยโดนป๋าไล่
น้ำหมดเติมน้ำ
น้ำหมดพลอยเร็วป๋าน้ำหมดเร็วเร็ว เร็ว พลอยเร็วป๋าน้ำน้องพลอยเปียกซกเลย เอาน้องพลอยฉีดเร็วพลอยฉีดเลย เออฉีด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  เอาพลอยฉีดเลยลูก ฉีดเลยฉีดแรงๆฉีดแรงๆ เข้าไปฉีดใกล้ๆเลยเข้าไปฉีดใกล้ๆเข้าไปฉีดใกล้ๆโกงโกงโกงปลาโกงเอาน้องพลอยฉีด เอาน้องพลอยไปเติมน้ำก่อนเร็วไปเติมน้ำเดี๋ยวให้น้องพลอยไปเติมน้ำก่อนนะคะให้น้องพลอยไปเติมน้ำก่อน
นั่งมา
น้องพลอยไปแอบก่อนนะน้องพลอยไปแอบก่อนเติมน้ำเสร็จแล้วไปแอบน้องพลอยไปแอบก่อนเติมน้ำเสร็จแล้ว น้องพลอยแอบก่อนน้องพลอยแอบน้องพลอยแอบ น้องพลอยแอบเบาๆเบาๆเบาๆน้องพลอยแอบก่อน น้องพลอยแอบก่อนน้องพลอยแอบไว้ แอบแอบ บอกเพื่อนๆอย่าบอกป๋านะคะ ว่าน้องพลอยหลบอยู่ตรงนี้เนอะเพื่อนๆอย่าบอกป๋านะว่าน้องพลอยหลบอยู่ตรงนี้ อุ้ยเดินมาแล้วป๋าเดินมาแล้วป๋าเดินมาแล้ว เตรียมชักปืนไว้นะเตรียมชักปืนไว้นะ
ตุ้ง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 
โอ้น้องพลอยเปียกไม่ไหวแล้ว เอาพลอยเร็วเร็วกวดกวดเร็วเร็ว เอาเร็ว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  โอ้ย ไปวิ่งเร็วพลอยไล่สิพลอยวิ่งไล่เลยพลอยเร็ววิ่งเร็ว เร็ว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  โอ้โหโหน้องพลอยเปียกหมดแล้วน้องพลอยโดนไฟเดียวโอ้ยโอ้ยหัวเราะไม่ไหว โอ้โหหนูป้าฉีดไม่พักเลย แอบเร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
เปลี่ยนปืนเปล่า
ปืนแรงปืนแรงสองอันเลยแต่ว่า น้องพลอยฉีดไม่แรง เอาไปเลยน้องพลอยไปเร็วไปเร็ว พลอยไปเร็ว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 ไปเอาใจช่วยน้องพลอยกันนะคะ ช่วยน้องพลอยด้วยนะ น้องพลอยโดนปลาเอ็มแกล้งนะคะ
ตาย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 
หนีแล้วหนีแล้วน้องพลอยหนี
เอามอบตัวซะดีๆ
ก็ไม่เล่าวะ
รู้เหรอ
เดี๋ยวมันเปียกแบง
มามอบตัวซะดี
ไปค่ะเดินตามโหน้องพลอยหนีไกลเลย น้องพลอยหนีไปไกลเลย น้องพลอยเปียกโซกหมดแล้วนะคะ
เห็นมอบตัวไหม
น้องพลอยเปียกโซกหมดแล้ว ป้าไปไหนแล้ว ป้าไปไหนเร็วไปหาป้าสิเร็วดูป้าสิป้าหายไปไหนตามน้องพลอยไปเลยค่ะ เจอแล้วป้าแอบอยู่นี่เองเอาจัดการเลยลูก ฉีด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  ฉีดฉีดน้องพลอยเปลี่ยนปืนกับป้านะคะน้องพลอยเปลี่ยนปืนโอ้โหโหยโหยโหยโอ้ย โอ้โหน้องพลอยโดนอยู่คนเดียวโอ้โหโหย
เอาปืนพังครับ
อ้าวปืนพัง ปืนพัง อ่ะน้องพลอยฉีดสิเร็วป้าปืนพังแล้ว
ไหน
อ๋อสายสะพายหลุดอ๋อสายสะพายหลุดนะคะสายสะพายหลุดเกิดเหตุไม่คาดฝันคือสายสะพายหลุด แล้วสายสะพายกลับมาแล้วเอาน้องพลอยจัดไปฉีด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  พลอย
มาดิ
เดินไปเร็วเดินไปเดินไป ฉีดฉีด
เจอชาวบ้านรถนะต้นไม้ ยิงชาวบ้านเร็ว
เอาฉีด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 
รถมารถมา
โอ้ยฉีดฉีดฉีดใหญ่เลยเอาน้องพลอยหนีน้องพลอยหนีเร็วน้องพลอยหนี เอาหนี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  อ่ะน้องพลอยมาเร็วน้องพลอยมา น้องพลอยเดินมา เอาหนูฉีดป๋าสิลูกป๋าเผลอเนี่ยหนูฉีดเลยป๋าเผลอหนูก็ฉีดเลย อ้าวป๋ายอมแล้วนะคะป๋ายอมน้องพลอยแล้วป๋าแพ้แล้วนะคะ น้องพลอยชนะแล้ว อ้าววันนี้ก็เปียกแล้วนะคะ วันนี้น้องพลอยก็เปียกแล้ว พอสมควรแล้วนะคะ ในวันนี้ น้องพลอยเดี๋ยวจบคลิปก่อนนะคะ วันนี้ลา เพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามน้องพลอย Channal ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ